สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่เท่าไหร่เนี่ย ที่ 21 มกราคมนะครับ ก็เช้านี้อากาศโดยรวมก็ประมาณสัก 20 องศานะฮะ เย็นๆสบาย แต่ว่าฝุ่นควันก็ยังเยอะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังเรื่องของการออกกำลังกายนอกบ้านนะครับ ส่วนการออกกำลังกายในที่ร่มหรืออากาศถ่ายเทดี หรือ PM 2.5 ต่ำนั้นเป็นสิ่งที่เหมาะสม แล้วก็แนะนำให้ทำตลอดนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-5 วัน ครั้งละประมาณสัก 30 นาทีนั่นเองนะครับ วันนี้ครับจะมาให้ทริคนะครับในการควบคุมน้ำหนักไปตลอดชีวิตนะครับ ต้องบอกงี้เลยฮะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ท่านมักจะได้ยินคำโฆษณาแบบเจ๋งๆนะเช่นลดน้ำหนักรวดเร็วใน 7 วัน <laughs> คือบอกเลยนะฮะ ไม่มีนะฮะถ้าลดได้ใน 7 วันเนี่ยมันจะต้องแบบเอามีดมาเฉือนไขมันแล้วโยนทิ้งไปนะครับไม่มีหรอกครับลด 7 วันส่วนใหญ่ก็คือเป็นแบบยาถ่ายขับออกมาแล้วก็ สูญเสียน้ำหรือว่าบางครั้งก็ทำให้เกิด yoyo effect metabolism ในร่างกายเสียระบบเผาผลาญพังคือยิ่งลดยิ่งอ้วนอะไรพวกที่มันเร็วเกินไปยิ่งอ้วนนะครับมันเป็นเขาเรียกว่ากับดักของการลดน้ำหนักเลยนะครับให้สังเกตเลยถ้าเรายิ่งตามหาไอ้เทคนิคพวกนี้เนี่ยเราก็จะยิ่งลดน้ำหนักไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมัน simple มากๆเลย ซึ่ง สิ่งที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนตลอดชีวิตก็คือนิสัยที่เราทำเล็กๆน้อยๆทุกวันนะฮะวันนี้ผมจะมาบอกว่านิสัยอะไรถ้าเราสอดแทรกเข้าไปแล้วน้ำหนักจะลดลงแบบอย่างคาดไม่ถึงเลยนะ <laughs> อย่างคาดไม่ถึงเลยใช้คำนี้เลยแบบโอ้โหเหลือเชื่อ ข้อแรกเลยนะครับให้เพิ่มไฟเบอร์ หรือว่าเส้นใยในอาหารโดยปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของคนที่ทานไฟเบอร์เนี่ยประมาณ20 กรัมต่อวัน ถ้าเกิดเราเพิ่มได้เป็น30 กรัมต่อวันนะครับ30 กรัมต่อวันนะครับก็จะสามารถที่จะลดแคลอรี่ต่อปีนะใช้คำว่าต่อปีเนี่ยได้ประมาณสักเกือบ 20,000 แคลอรี่ต่อปีอ่ะ <laughs> มันไม่น้อยนะ 20,000 แคลอรี่ต่อปีคือถ้าเราเพิ่มไฟเบอร์จาก30 กรัม จาก20 กรัมเป็น30 กรัมทุกๆวันเนี่ยเราจะสามารถลดแคลอรี่จากการกินอาหารอย่างอื่นเนี่ยได้ประมาณ 20,000 แคลอรี่ต่อปีอ้าวยังไม่พอนะยังมีอย่างอื่นอีกเช่นเคี้ยวหมากฝรั่ง เคี้ยวหมากฝรั่งนี่เจ๋งมากเคี้ยวหมากฝรั่งในผมแนะนำว่า จะเป็นหมากฝรั่งที่ไร้น้ำตาลอันนี้ก็คือดีมากมันประมาณสัก2แคลอรี่เองมั้งแต่ถ้าเกิดแบบมีน้ำตาลนี่มันประมาณ10แคลอรี่ประมาณนั้นซึ่งถามบอกว่ามีน้ำตาลได้ไหมได้แต่ผมแนะนำว่าถ้าเอาแบบสุดๆเลยก็แบบไร้น้ำตาลนะฮะถามว่าการเคี้ยวหมากฝรั่ง1ชิ้นเนี่ยนะครับจะทำให้เราลดการกินขนมขบเคี้ยวคือแทนที่เราจะไปกินขนมขบเคี้ยวเพราะปากเราว่างใช่ไหมเราจะเคี้ยวหมากฝรั่งแทนเนี่ย ขนมขบเคี้ยวที่ลดได้เนี่ยประมาณ 100 แคลอรี่ต่อหมากฝรั่ง 1 ชิ้น คือเราเคี้ยวหมากฝรั่ง 1 ชิ้น เราก็ลืมกินขนมประมาณ 100 กิโล 100 แคลอรี่ แปลว่าเรากำไรประมาณ 90 แคลอรี่ ปีหนึ่งเนี่ยนะฮะกำไรประมาณ 30,000 แคลอรี่ โอ้โห 30,000 แคลอรี่อ่ะยังเยอะอ่ะ ปีหนึ่งนะ ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีอีกเยอะเลยหลายเทคนิคเลย น้ำหวานนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนน้ำอัดลมต่างๆนะที่ซ่าๆนะ เปลี่ยนเป็น sparkling water ก็คือน้ำที่แบบเหมือนเป็นน้ำโซดาบางๆจางๆนะครับ คนต่างประเทศเขาชอบทานมาก คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้หรือว่ากินน้ำโซดาก็ได้นะฮะ เราจะลดได้ 150 แคลอรี่ต่อการเปลี่ยน 1 ครั้ง เพราะว่า พวกน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งประมาณ 150 แคลอรี่ แต่ sparkling water มัน0แคลอรี่อะ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีหนึ่งก็จะลดได้ประมาณ 50,000 แคลอรี่นะใน 1 ปี 50,000 แคลอรี่ โอ้ยสุดยอด คราวนี้มาดูอย่างอื่นอีก เช่น กาแฟ กาแฟเนี่ย ถ้าท่านเปลี่ยนจากกาแฟที่ใส่น้ำตาลซองหนึ่งนะ เป็นไม่ใส่น้ำตาลนะ กาแฟซองหนึ่งเนี่ย น้ำตาลซองหนึ่งเนี่ย มันจะมีน้ำตาลประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ 4 กรัมนะ 4 กรัมเนี่ยประมาณ 15 แคลอรี่ ถ้าท่านไม่ทานเลยทุกวันนะ ปีหนึ่งเนี่ยลดได้ประมาณ 5,000 แคลอรี่นะ ปีหนึ่งลดได้ 5,000 แคลอรี่นะ แค่แบบไม่ใส่น้ำตาลนิดเดียวเองนะ และอีกอันนึงที่แบบอยากจะแถมเลยสุดท้ายคือ ถ้าท่านโดยเฉพาะผู้ที่ work from home อ่ะนะ ทำงานครึ่งชั่วโมง ลุกขึ้นมายืน ยืดแข้งยืดขานะครับ เพียงแค่ 1 นาทีทุกครึ่งชั่วโมงนะ แปลว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะยืดแข้งยืดขาเนี่ยประมาณสัก 10 ครั้งได้นะ พวกนี้นะครับการขยับร่างกายเนี่ยรวมได้ประมาณ 10-15 นาทีต่อวันเนี่ยนะครับ จะได้ประมาณ 45 แคลอรี่ต่อวัน ซึ่งได้ประมาณ 16,000 แคลอรี่ต่อปีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่า ควบคุมน้ำหนักกันหน่อยนะครับ โอเคครับ ก็ขอให้ทุกท่านควบคุมน้ำหนักกันอย่างแฮปปี้ทุกๆคนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย